สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนอมกะ อันผักที่สาวนอมเก็บกับแม่แหล่วานนี่แหละ สาวนอมสิเอามาแกงใส่ปลาดุก อันนี้ก็คือยอดมันแก้ว หมากผักชี แล้วก็สาวนอมได้ซ่อมได้หลายอันแล้ว อันนั้นหม้อที่พ่อไอ้บีมค้างไว้ให้อยู่ <laughs> สบายดีจ้าป้าลุง มาเด้อ มากินแกงผักใส่อันปลาดุกเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหุงข้าวเจ้า เฮ็ดค่ำแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แล้วก็ผัดคะน้าใส่หมูนำพี่น้อง เฮ็ดสองเมนู หุงข้าวนำ ผัดคะน้าอีกแล้ว เพิ่นขอเมนูเก่าอีกว่าซั่น เพิ่นแซ่บ เมื่อคืนนี้สาวนอมผัด <laughs> ไคแน่แล้วพี่น้อง สาวนอมเจ็บคอ ป้า เกือบตาย เซาเลยพี่น้องเอ้ย สาวนอมต้มน้ำฮ้อนกิน อันพี่ดาดาได้บอกให้ต้มน้ำฮ้อน สาวนอมละต้มน้ำฮ้อนกิน เซาแล้วพี่น้อง วันนี้ก็สิได้กินยาต่อ แล้วก็สิได้ต้มน้ำฮ้อนกินอีกพี่น้องเอ้ย เซาก็บ่เซา หายขาดหั้นนะ เฮาก็กลืนน้ำลายมันม่อน มันบ่เจ็บหั้นนะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สาวนอมได้คั่วผักกาดนาใส่ซี้นหมู หมูสับ ซื้อมา สาวนอมสิใส่อันเครื่องเคียงก่อนเด้อจ้า บัดนี้ อันนี้คือผักกาดนาที่สาวนอมได้ลวกแล้วพี่น้อง สาวนอมสิใส่ซอสหอยนางรม สาวนอมสิใส่ซีอิ๊วขาว สาวนอมสิใส่น้ำตาลนิดนึง สาวนอมสิใส่แป้งนัว ผงชูรสนิดนึง อันนี้สาวนอมก็สิคน หม้อก็เดือดขนาดเลย หอมจะในจอเลยพี่น้องเอ้ย หอม ช่วงนี้สาวนอมก็สิเฮ็ดคลิปกินก่อนเด้อจ้า คลิปกินยังบ่ทันเฮ็ดเด้อ อันถ้าให้ขากล้องกับไมค์มาซะก่อน เพราะมีเอฟซีใจดีเพิ่นฝากมาให้สาวนอม ไมค์กับขากล้อง ยังบ่ฮอด อีก 2 มื้อจั่งฮอด แล้วสาวนอมจั่งสิไปเอา สาวนอมสิใส่หมากเผ็ดหน่อยหนึ่ง ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນສາວນອມເວົ້າຢູ່ໃນຄລິບວ່າບໍ່ມີຂາກ້ອງວ່າ ເພິ່ນກໍເລີຍຝາກມາໃຫ້. ມີຂາກ້ອງ ແຕ່ວ່າຢູ່ວຽງພຸ້ນ ສາວນອມລືມເອົາມາ. ຄັນບໍ່ຂຶ້ນເມືອວຽງຊຸດໜ້າ ສາວນອມຈັ່ງຊິໄດ້ເອົາລົງມາ ຈັກຍາມໃດລະ. ມີເງິນມີຄຳ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ເມືອຢາມແມ່ຍ່າອີກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງສາວນອມຈັ່ງຊິເອົາລົງມາ. ຖາມຊື້ຢູ່ທ່າແຂກນີ້ກໍບໍ່ມີ ເພາະວ່າມັນໂຄວິດ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາຂ້າມມາ. ຄວັນນະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຜັກຄະນ້າທີ່ສາວນອມໄດ້ໄປຊື້ຢູ່ສວນ. ສາວນອມກໍຊິຂົ້ວ ຂົ້ວຜັກຄະນ້າຫຸງເຂົ້າເຈົ້າເດີຈ້າ. ອັນນີ້ແມ່ແຫຼເພິ່ນໄດ້ຊອຍ ອັນນີ້ແມ່ແຫຼເພິ່ນກໍຊອຍ ສາວນອມຊິເປັນຜູ້ຜັດ. ໂອ້ຍ ເຈັບຄໍແຮງຂະໜາດ. ອັນນີ້ກໍຄືໝໍ້ແກງພໍ່ບີມຄ້າງໃຫ້ສາວນອມ. ວັນນີ້ສາວນອມກໍເອົາຫົວສີໄຄລົງ ແລ້ວສາວນອມກໍຊິຕອງປາແດກ. ສາວນອມກໍໄດ້ໃສ່ປາຮ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃສ່ປາຮ້າແລ້ວກໍສາວນອມກໍຊິເອົາເຂົ້າເບືອກັບໝາກເຜັດລົງ. ວັນນີ້ສາວນອມກໍຊິໄດ້ຕຳເຂົ້າເບືອກັບໝາກເຜັດເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໄປນຳກັນເລີຍເດີຈ້າ. ສາວນອມກໍໄດ້ຕຳແລ້ວ ສາວນອມກໍຊິເອົາໃສ່ໝໍ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ລໍໃຫ້ໝໍ້ເດືອດແລ້ວ ສາວນອມກໍຊິເອົາປາລົງ. ສາວນອມຊິແກງປາໃສ່ຜັກ ຜັກຊີ ແລ້ວກໍຜັກຍອດໝາກບວບ ຍອດໝາກອຶ ແລ້ວກໍກັບຜັກອັນຍອດມັນແກ້ວ ມັນຕົ້ນຫັ້ນນະ ມັນແກ້ວ ມັນແກ້ວແດງ ແລ້ວກໍໝາກບວບນຳ ແລ້ວກໍເຮັດແຈ່ວໝາກກອກ. ໝໍ້ກໍເດືອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພຸດໂອດແລ້ວ ສາວນອມກໍຊິເອົາປາລົງ. ເບື້ອງໜຶ່ງຈັບ ເບື້ອງໜຶ່ງເຮັດເດີພີ່ນ້ອງ. ຖ້າກ້ອງອັນ ຂາກ້ອງມາກັບໄມ້ຢູ່ ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນຝາກມາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ຮອດ ຈັກມື້ໃດລະຊິຮອດ. ສາວນອມກໍຮ້ອນໃຈຢູ່. ຂອບພະຄຸນເດີທີ່ຝາກຂາກ້ອງມາກັບອັນນັ້ນມາ ກັບໄມ ໄມໄຮ້ສາຍເພິ່ນເວົ້າຫາ ກັບຂາກ້ອງ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຮອດເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຍັງຖ້າອີກສອງສາມມື້ວ່າຊັ້ນ. ໝໍ້ກໍເລີ່ມເດືອດຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສາວນອມກໍຊິເອົາຜົງຊູລົດລົງເດີ ທີເດັດເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ກິນໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ <laughs> ຢ່າວ່າກັນເດີຈ້າ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີຈ້າ ຄົນທີ່ບໍ່ກິນແປ້ງນົວ. ອັນນີ້ກໍຜົງຊູລົດເອົາລົງ. ຫຼັງຈາກປາສຸກແລ້ວ ສາວນອມກໍຊິເອົາຜັກລົງເດີຈ້າ.
สาวนอมก็สิเอาผักลงเลยจ้า ทำลำบากขนาดพี่น้องเอ้ย ลำบากขนาด บ่มีขากล้อง <laughs> คันแม่นน้องบีมอยู่ คันแม่นอันพ่อเพิ่นมาก็ไคแน่ พอได้เฮ็ดกินพี่น้อง คันเพิ่นพ่อบ่มาก็บ่ได้เฮ็ดกินได้ มันมีพ่อน้องบีม วันนี้สาวนอมก็ให้ผักโยบจักหน่อย แล้วสาวนอมก็สิปรุง พ่อไอ้บีมมักสุดใจค่ะนั่น เสียดายแต่บ่มีใบแมงลักใส่พี่น้อง ผักอีตู่ลาวบ่มี เรียบร้อย หอมห่วยๆ ฮะเด้อพี่น้องเอ้ย ไผมักซดฮ้อนๆ โก๊กๆ มาหาสาวนอมเด้อ หุงข้าวเจ้า แกงผักรวมมิตร <laughs> สาวนอมสิตำแจ่วมะกอกแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ฮะ ตอนกินก็คือสิบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ท่าอดเอา ให้ท่าขากล้องมาซะก่อนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวนอมแหน่เด้อ ผิดพลาดไปใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า พอได้ซื้อค่าขนมซื้อนมให้น้องบีมเด้อจ้า ฝากติดตามเบิ่ง ฝากติดตามมันเบิ่งโฆษณาก็จะกดข้ามเด้อจ้า ไผฮักน้องบีม ฮักครอบครัวสาวนอมก็ขอให้พี่น้องสนับสนุนครอบครัวสาวนอมแหน่เด้อ ภายในเดือนนี้สาวนอมก็ ทักทายป้าลุง ภายในเดือนนี้สาวนอมก็สงสัยก็คือสิบ่ได้เงินยูทูบดูพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินสาวนอมมันบ่ขึ้นเลยเดือนนี้ ก็ขอฝากติดตามเบิ่ง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง <laughs> ก็สิ อย่าเป็นเดือนหน้าก็สิได้คือของบ่าวกุ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บางเดือนได้ บางเดือนก็บ่ได้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องป้าลุงหมดสุผู้หมดสุคน เบิ่งต่อไปนะพี่น้องเนาะ อันตำแจ่วมะกอกนะพี่น้อง บัดนี้แกงปลาก็เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็คือน้ำต้มที่สาวนอมได้ค้างไว้เด้อจ้าพี่น้อง กินอันนั้นตอนสาวนอมเจ็บคอหั้นแหละ เบิ่งไปนำสาวนอมเลยเด้อจ้า บัดนี้สาวนอมก็สิมาตำแจ่วเผ็ด แจ่วมะกอก ใส่ชูรสก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ใส่นิดนึง ตำเด้อจ้าบัดนี้ นอมก็สิซอยผักหอมป้อมลงเด้อจ้าพี่น้อง ป้อม หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ผักชีลาวเลยเนาะพี่น้อง ตำให้มันละเอียด เฮาใส่นี่มันจั่งหอม ทีแรกว่าสาวนอมว่าสิใส่แมงดา ย่านมันตัดกับมะกอกเลยอย่า เอาไว้ตำป่นกับอันนั้นแมงดา สาวนอมซื้อแมงดามาสามโต หลังจากตำเสร็จแล้วสาวนอมก็สิเอามะกอกลงจ้ะพี่น้อง เอาใส่สองหน่วยเด้อ มะกอกสาวนอมก็ได้ขางไฟแล้ว มันจั่งหอม จั่งแซ่บ ใส่สองหน่วยจ้า แล้วก็สิใส่ปลาร้า แจ่วมะกอกก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง อร่อยบ่ อันนี้ก็คือแจ่วมะกอกสาวนอม ตาแซ่บบ่ มาเด้อ มากินนำกัน อันนี้ก็คือแกงปลาที่สาวนอมแกงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อ มากินนำสาวนอมเด้อ กินไปนำกันเด้อจ้า บัดนี้ก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่งเด้อ ไว้ตอนกิน <laughs> หน่อยหนึ่ง ถ่ายแล้วก็เฮ็ดกล้องหน้า คือว่าให้พ่อไอ้บีมสบายดีพี่น้องก่อน นี่ก็คือผักสะเดาจ้าพี่น้อง สบายดีป้าแล้ว <laughs> โจปุงกะจ้านี่ นุ่งเสื้อแขนยาวสองโตเด้อลูก อีพ่อออกไปจ้ะ มันหนาว เจ้าไปตุ้มผ้าห่มกลางคืน นิ่มแล้วป้าลุงเหรอ ฮะ บีมเอ้ย ให้ป้าลุงเบิ่งหน้านี่ลูก ป้าลุงคิดฮอดนี่นะ ตาเอ น้องบีมแก้มแตก <laughs> น้องบีมแก้มแตกในป้าลุง ขนตางอหาเลย ป้าลุงเอ้ย น้องบีมแก้มแตกเด้อป้าลุงเอ้ย หงวา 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 ผู้ พุงผู้ <laughs> หงวายเอ้ย หงวาย สิเป็นอันโตถุงเท้าก็บ่ใส่รองเท้าลูกข้อยก็ได้ น้องบีมเอ้ย อยู่ในคอกถ่าเด้อ อีแม่อีพ่อกินข้าวก่อนเด้อลูกเด้อ เด้อ มาสัญญา บ่ไห้ สัญญาว่าจะไม่ร้องไห้ <laughs> เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย บ่ค่า ช่วงเป็นอันนั้น ช่วงนี้ก็บ่วิดหนาว หุงข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวลูก มาเด้อ กินข้าวเด้อ น้องบีมเด้อ ข้าวนำแม่เด้อ สำหรับคลิปนี้ สาวนอมก็ขอลากันเด้อจ้า ป้าลุงขอลากันเด้อ กดไลค์กดแชร์ช่องแม่นอมเด้อ น้องบีมมา บ๊ายบาย บายลูก บาย ขอขอบใจ สบายดี